สารธรรมจากพระไตรปิฎก หญิงผูกใจชายด้วยอาการ8อย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หญิงย่อมผูกใจชายไว้ด้วยอาการ8อย่าง คือ 1. หญิงย่อมผูกชายไว้ด้วยรูป 2. ด้วยการยิ้มแย้ม 3. ด้วยคำพูด 4. ด้วยเพลงขับ 5. ด้วยการร้องไห้ 6. ด้วยอากัปกิริยา 7. ด้วยของกำนัล 8. ด้วยผัสสะ ชายผูกใจหญิงด้วยอาการ8อย่าง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ชายย่อมผูกใจหญิงไว้ด้วยอาการ8อย่าง คือ 1. ชายย่อมผูกหญิงไว้ด้วยรูป 2. ด้วยการยิ้มแย้ม 3. ด้วยคำพูด 4. ด้วยเพลงขับ 5. ด้วยการร้องไห้ 6. ด้วยอากัปกิริยา 7. ด้วยของกำนัล 8. ด้วยผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย บุรุษย่อมผูกสตรีไว้ด้วยอาการ8อย่างอย่างนี้แล สัตว์ที่ถูกผัสสะผูกไว้ ชื่อว่าถูกผูกไว้ด้วยดี เหตุแห่งการได้พบกันใหม่ หรือว่าการได้อยู่ร่วมกันของชายหญิงในชาติหน้า ดูก่อนคฤหบดี ถ้าภรรยาและสามีทั้งสองหวังจะพบกันทั้งในปัจจุบัน ทั้งในสัมปรายภพไซร้ ทั้งสองเทียว พึงเป็นผู้มีศรัทธาเสมอกัน มีศีลเสมอกัน มีจาคะเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน ภรรยาและสามีทั้งสองนั้น ย่อมได้พบกันและกันทั้งในปัจจุบัน และทั้งในสัมปรายภพ ภรรยาและสามีทั้งสอง เป็นผู้มีศรัทธารู้ความประสงค์ของผู้ขอ มีความสำรวม เป็นอยู่โดยธรรม เจรจาคำที่น่ารักแก่กันและกัน ย่อมมีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีความผาสุก ทั้งสองฝ่ายมีศีลเสมอกัน รักใคร่กันมาก ไม่มีใจร้ายต่อกัน ประพฤติธรรมในโลกนี้แล้ว ทั้งสองเป็นผู้มีศีลและวัตรเสมอกัน ย่อมเป็นผู้เสวยกามา เพลิดเพลินบันเทิงใจอยู่ในเทวโลก ดังที่พระพุทธองค์ได้แสดงเหตุที่หญิงและชายได้รักกันและได้เป็นสามีภรรยากันนั้น มีสองปัจจัยคือ การได้อยู่ร่วมกันในกาลก่อน การได้เกื้อหนุนกันในชาติปัจจุบัน เนื่องจากวัฏสงสารยาวไกลจนหาจุดเริ่มต้นและที่สุดไม่ได้ หญิงชายแต่ละคนจึงมีเนื้อคู่มากมายเป็นแสนคน แต่ละชาติที่เกิดมาก็อาจได้พบเจอเนื้อคู่ได้หลายๆคนพร้อมกัน หรืออาจไม่ได้เจอเนื้อคู่เลยสักคนก็เป็นได้ กรณีที่ไม่เจอเนื้อคู่เลยนั้น หญิงชายนั้นก็อาจมีคู่ได้กับบุคคลใกล้ชิดที่ได้เกื้อหนุนกันในปัจจุบัน ซึ่งเมื่อได้เป็นคู่กันในปัจจุบันแล้ว หญิงชายนั้นก็จะได้เป็นเนื้อคู่กันต่อไป